สวัสดีครับ Y Club Society ครับ วันนี้เราจะพาไปดูกับโปรเจกต์ซีรีส์วายมาใหม่นะครับ ที่กำลังจะทำให้เราได้ดูกันในเร็วๆนี้ ซึ่งมีคู่ไหนบ้าง มีเรื่องอะไรไปตามดูกันครับ คู่แรกนะครับกับแจมกับฟิล์มครับ กับซีรีส์ Law of Attraction ครับ ซึ่งผลิตโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่เพิ่งจะประกาศในงาน JamFilm แฟนคอนครับ ซึ่งทีมที่เขียนบทเป็นเรื่องเดียวกับที่เขียนละครเรื่องคุณชาย ซึ่งกำกับโดยพี่หวอวรวิทย์ผู้กำกับคุณชายและกาหนมโหระทึกครับ เลยทำให้แฟนคลับแจมฟิล์มนะครับรู้สึกดีใจมากที่จะได้กลับมาร่วมรับชมการแสดงของพวกเขาทั้งคู่อีกครั้งครับ ซึ่งมีการ spoil ออกมาทำนองว่าซีรีส์ก็คือคุณทนาย วี เอส กับครูพละครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ในเร็วๆนี้นะครับกับซีรีส์ Law of Attraction นะครับ
อ่ะลองลองดูดิลองดู
ผมเป็นทนายที่ไร้หัวใจครับ เดี๋ยวพูดเรื่องจริง
เดี๋ยวเจอผม
เป็นคนที่ไม่มีหัวนม หัวใจ อ๋อหัวใจเหมือนกัน
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนะ
ครูพละครับ ไม่เหมือนตรงไหนบอก ทุกวันนี้ไม่มีใครเรียกครูดนตรีแล้ว
ใช่ เอาจริงๆนะ ขอพูดนิดนึง ในช่องอ่ะ เรามีครูพละ เรามีเราเป็นเป็นมีนักแสดงที่เป็นครูพละเหมือนกันแล้วก็มีมีแจมที่เป็นครูดนตรี
ครับ ครับ
ซึ่งผมไม่เคยมองแจมว่าเป็นครูดนตรีเลยผมว่าอ๋อแจมครูพละแน่ๆ
สมเหมือนใช่ไหมสมเหมือน
อันนี้จริงๆนะคือคือคือไม่ได้อะไรนะแต่คือแบบทรงอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าอ่าอ่า
ใช่
อีกหนึ่งคู่นะครับที่สายวายรอคอยก็คือต้าอู่กับออฟโรดครับ กับซีรีส์รักไม่รู้ภาษา Love in Translation ครับ ซึ่งผลิตโดยช่องวัน สามสิบเอ็ด กับ A-Time ยี่สิบหก ครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องดังกล่าวนะครับก็เพิ่งจะประกาศให้ทราบกันในงาน One Last One Goodbye Party ครับ เป็นอีกคู่นะครับที่แฟนคลับต้าอู่ออฟโรดต่างรอคอยครับ กับการได้กลับมาเล่นคู่กันสักที เพราะด้วยความน่ารักของทั้งคู่และความสนิทสนมที่ทำให้แฟนคลับตามจิ้นกันมาตั้งแต่ยังไม่ได้เล่นซีรีส์ด้วยกันนะครับ ยังไงก็ติดตามกันได้ในเร็วๆนี้นะครับ กับรักไม่รู้ภาษา Love in Translation ครับ
ก่อนวันที่เรานั้นได้รู้จักกันนั้นเธอไปอยู่ที่ไหน เธอนั้นเคยรักใคร และฉันก็ยังได้เพียงแค่ตามหา ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ ที่พาให้เธอได้มารักกัน เลยพาให้ฉันมาเจอเธอ
แล้วมาอีกหนึ่งซีรีส์วายนะครับซีรีส์เพลงพายครับรักแรกอยู่ในความทรงจำเสมอที่เปิดตัวภาพนักแสดงกันแล้วนะครับโดยทางค่าย เค โอ บี Entertainment นะครับเปิดตัวบทบาทนักแสดงในซีรีส์ที่นักแสดงที่เราคุ้นเคยนะครับก็กลับมาเล่นให้เราได้หายคิดถึงกันอีกครั้งนะครับอาทิเช่นเพลงนะครับรับบทโดยโน่โพหลวงครับบุคลิกเป็นคนร่าเริงจอมตื้อและคลั่งรักครับส่วนพลายนะครับรับบทโดยแทนกิตนันท์ครับบุคลิกเป็นคนฉลาดน่าค้นพบกลัวการถูกทอดทิ้งครับ ส่วนพายุนะครับรับบทโดยเปรมณภัทรบุคลิกเป็นตัวตึงนะครับจอมวางแผนเอาแต่ใจครับ หินนะครับรับบทโดยเจเจรัชพลครับบุคลิกนะครับเป็นคนชอบ take care สายห้าวจอมอีทแหลกครับบทปกป้องนะครับรับบทโดยป๊อปปี้รัชพงศ์นะครับบุคลิกเป็นคนใจแข็งมุ่งมั่นและสาย strong ครับคิงนะครับรับบทโดยบอสทวัชนินบุคลิกนะครับเป็นคนคารมดีครับ bad boy ร้ายลึกครับ ออดี้นะครับรับบทโดยโดมเพชรธำรงชัยครับบุคลิกเป็นตัวจี๊ดนะครับ hyper แล้วก็ขี้เหงาส่วนเซฟนะครับรับบทโดยโฟกทัศน์นะครับเป็นหนุ่มหล่อสายอ่อยและหลงตัวเองครับแมงป่องนะครับรับบทโดยทรงภูมิบุรศรีนะครับบุคลิกเป็นหนุ่มติดนะครับพูดไม่ค่อยเก่งช่างสังเกตครับ สุดท้ายนะครับเพชรรับบทโดยทิวนรรัตน์นะครับบุคลิกเป็นหัวโจกปากเก่งแต่รักแฟนครับยังไงก็สามารถติดตามพวกเขาได้ในเร็วๆนี้ครับกับซีรีส์เพลงพายรักแรกอยู่ในความทรงจำเสมอครับ ซีรีส์สุดท้ายนะครับซีรีส์ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับควบคุมการสร้างในสังกัดของ Quality Plus นะครับซึ่งตอนนี้ก็เผยโฉมนักแสดงออกมาให้เราได้รับทราบแล้วนะครับกับดาราที่เราคุ้นเคยอีกครั้งนะครับมีใครบ้างลองไปตามชมกันครับปั้นนะครับรับบทโดยจาพระชระสวนศรีครับอิดนะครับรับบทโดยเฟิร์สฉลองรัตน์นอบสำโรงครับมิ่งเมืองนะครับรับบทโดยบอสตันสุภเดชวิไลรัตน์ครับมิ่งนะครับรับบทโดยโจกวินพัฒน์นะครับไตเติ้ลครับรับบทโดยวายโยพีรวัตรครับ เควินครับรับบทโดยเบนเบนจามินครับไปนะครับรับบทโดยโยก่อเกื้อครับเดี่ยวนะครับรับบทโดยกิ๊กปริญญาครับเสือนะครับรับบทโดยเบสณัฐพจน์ครับและซูกัสนะครับรับบทโดยพัฒนพัฒน์ครับยังไงก็สามารถติดตามพวกเขาได้ในเร็วๆนี้นะครับกับซีรีส์ Be My Superstar พี่พระเอกกับเด็กหมาในกองครับยังไงแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับว่าในคลิปต่อๆไป Y Club Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่มวายคนไหนหรือซีรีส์วายเรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ